Ice Breaker Game หนึ่งในอีเวนต์ประจำเกม Arknights ที่เปิดโอกาสให้เหล่าโดกต้าสามารถเล่นด้วยกันได้
กิจกรรม Co-op นั่นแหละ
โดยมันจะมีกันอยู่ สอง โหมด Beginner และ Advanced โดยการเริ่มเกมแบบปกตินั้น ตัวเกมจะมีการสุ่มแผนที่ เจ็ด แผนที่หลักและ สอง แผนที่รอง แล้วถ้าหากว่าคุณพร้อมแล้วกด Begin Matchmaking ไปได้เลย ตัวเกมนั้นจะสุ่มหาเพื่อนร่วมทีมให้คุณ และเมื่อตัวเกมหาเสร็จสิ้นมันจะมีประมาณนี้ และเมื่อคุณเริ่มเกม ตัวเกมจะบอกคุณว่าคุณได้เล่นด่านไหน การ pick ในกรณีที่คุณกับเพื่อนร่วมทีมนั้นเอาตัวละครซ้ำมา ตัวเกมจะเปิดโอกาสให้เรานั้นสามารถเลือกตัวละครได้ แล้วถ้าหากว่าเราเลือกไปแล้วฝั่งนู้นก็เลือกได้เหมือนกันฮะ ต่อมาจะเป็นหน้าจัดทีม ตอนที่อยู่หน้าเมนูนั้น คุณสามารถกดที่ Config Squad เพื่อจัดทีมสลับการลงด่านได้สิบคนสลับทีมหลักและ ยี่สิบ คนสลับกองกลาง โดยการจัดทีมนั้น คุณสามารถหน้าที่จะกองกลางมาเป็นตัวหลักได้ และเมื่อคุณพร้อมแล้วกดต่อไปได้เลย ตัวเกมจะพาคุณเข้าสู่เมนูเลือก skill ซึ่งถ้าเกิดพร้อมแล้วกด next ไปได้เลยฮะ และเมื่อทุกอย่างพร้อมกด ready ได้เลย
Nope.
เอาไอ้ป้านี่
ตัวเกมนั้นจะแบ่งเป็น สอง stage และแต่ละ stage มีภารกิจไม่เหมือนกัน แล้วถ้าหากว่าคุณทำผิดพลาดภารกิจจบทันที ตัวละครที่เพื่อนร่วมทีมวางนั้น จะมีกรอบสีฟ้าล้อมรอบ พร้อมกับตัวละครที่สีเทาอย่างได้ชัด และใช่ฮะ นี่คือภารกิจร่วมมือกัน และคุณนั้นได้รู้สิ่งที่คุณรู้ไปหมดแล้ว แต่ถ้าหากว่ามีบางอย่างที่คุณไม่รู้ ผมจะแทรกให้
มันจะแทรกไงอ่ะ
อ่า ก็เราดูแล้วกันฮะ
มาต่อเขาให้ทำอะไรอ่ะ Survival
แทรกฮะ
ฮะเดี๋ยวแทรกอะไรอ่ะ
ไอ จี ขีดหกภารกิจลงด่านนี้นั้น stage หนึ่งเอาชีวิตรอด หนึ่งร้อยสี่สิบ วินาที stage สองลดเลือดบอส โดยจะมี สอง แบบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือจัดการแห้งไปเลย
มันยากนะ
ประมาณนี้แหละฮะสำหรับการแทรก
เอาชูมา อ่า มันเอา W ไปแล้ว
気分がいいわ。戦場白骨の図でも書い
อ่าหยุดก่อนฮะ โดยในแผนที่นี้จะเป็นโหมดมืด เราจะไม่สามารถวางตัวละครไว้นอกเงาได้ และถ้าเกิดว่าเราวางตัวละครหันหน้าไปทางใด เงาที่อยู่ด้านหน้าตัวละครนั้นจะถูกเปิดออก ทำให้เรานั้นสามารถวางตัวละครเพิ่มได้ เพราะฉะนั้นแล้วในแผนที่นี้นั้น การหันหน้าตัวละครเป็นสิ่งสำคัญ และอีกอย่างเลยคือ หากตัวละครศัตรูนั้นอยู่ในเงา มันจะล่องหนด้วย
ไปช่วยเขาหน่อยปะอ่ะอ่ะอ่ะโทษโทษโทษที
怪人の生命の動く進路を覗かず、汚れを節度もな。
ต่อมาจะเป็นเรื่องการ pause หากว่าเรานั้นดันเผลอกด pause ไป จะต้องมีการยืนยันการกด pause ด้วย ใช่ฮะ คุณไม่สามารถกด pause เหมือนตอนแรกคนเดียวได้ รวมถึงการคูณสองด้วยนะ
私の庭から。
อืม
I'm coming for you!
อืม ต่อมาก็จะเป็นลดเลือดศัตรูละอ่ะอ่ะเอาแห้งหมดเลย
หยุดก่อนฮะ เพื่อเป็นการ reset ด่านใหม่ ตัวละครที่วางในตอนแรกนั้น จะถูกนำกลับขึ้นมือพร้อมสลับการลงรอบสองและ cost นั้นจะถูก reset ให้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อใช้สลับการลงมาต่อเนื่องอะนะ
รอบสองนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะ
มา โอ้ step หนึ่ง survival survival แล้วก็ survival โอ้ my god survival
ขอแทรกหน่อยฮะ ไอ จี ขีดสองภารกิจของคุณนะจะมี stage หนึ่งเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยห้าสิบวินาที stage สองนั้นมีสองแบบหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีกับหนึ่งร้อยหกสิบวินาที
ประมาณนั้นแหละนะ
แม่งเอา W กูไปอีกแล้ว <laughs> มังกรอยู่ครบปะหนึ่งสองสามสี่เอามังกรอยู่ครบ
Hey, hey!
อาจจะไม่ต้องแทรกแล้วแพ้พรปืนคนนี้นั้น สามารถยิงตัวละครจากระยะไกลได้ และถ้าเกิดว่ามันยิงครบสองครั้งปืนของมันจะกลายเป็นสีแดงทำให้การยิงครั้งที่สามนั้นสามารถตัดศัตรูได้
ก็แค่นี้แหละ
陰謀を実現させた者がホクソ M なの。君は気づいていない。
วัดล็อกกูรับตัวเลย
薄命に輝く星、地の黎明よ。
มาตอนเล่นละมากเป็นแบบเนี้ย
Hello?
โอเคขอบคุณมากพวก